วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูรีวิว สามี พามาเดิน นนน้ำแข็ง เลยมั้ง ทางเดิน ใคร โชคดีก็เดินดีไปใครเดินไปได้ก็ได้ เร็วลุ่มลึก ถ้าเดินผิดทางก็ลึก จม คุณซ่าเดินไม่คอยเลย สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม การเดินบนน้ำแข็ง เดิน ต้องเดินตามรอย ที่เขาเดินถ้าเดิน พิษจะจะตกลุ่มลึกแบบนั้นค่ะ มาดูการเดินป่าสามีพาลงค่ะ